ต้ม เอ้ารู้จักชื่อตัวเองด้วยเหรอลูก ต้มนอนท่าอะไร ต้มนอนท่าอะไรครับ จมเอ้ยอยู่ใกล้ๆชื่อตาอยู่ไหนเนี่ย ตาต้มอยู่ไหน ตาต้มอยู่ไหนลูก อือ โอ้ยเห็นตาละ ต้องเปิดแสงให้จ้าจะเห็นตา นอนท่าอะไรอะลูก หึ หึ ต้ม จมเอ้ย อันนี้ <laughs> จมเอ้ย เอ้ย จมรู้จักชื่อตัวเองเหรอครับลูก จมจม จมจมครับ ข้าวสุก สุกครับ สุกครับ สุกแผลหายแล้วนะคะ แบบนี้แหละที่แม่ต้องการ ปั้นปั้น ปั้นปั้นของแม่ เนี่ยค่ะ ปั้นปั้นคนเดิมกลับขึ้นมาแล้วนะคะ กินข้าวเก่ง บ่นเก่ง บ่นเก่ง แล้วก็ โวยวายด้วย <laughs> โวยวายด้วยนะคะ แล้วก็นั่ง นั่งท่าพุงย้อยของเขานะคะ ข้าวปั้น ข้าวเหนียว คู่แฝดถังขยะของเรานะคะ อะไรลูก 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 แม่ดูสิ ตัวอะไร แม่ดูก่อน ดูก่อน ตัวอะไรลูก ไหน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  อุ้ย แมงจีนูน แมงจีนูนลูก แมงจีนูน เดี๋ยวแม่ไปปล่อยนะ แม่ไปปล่อยนะลูกนะ นี่เขาเรียกว่าแมงจีนูน อะ พวกหนูไม่เคยรู้จัก พวกหนูเป็นเด็กเทพ กลางคืนนะคะ เด็กๆมาส่องกัน แม่ไฝ ข้าวต้ม ใบบุญ น้ำข้าว ข้าวใหม่แม่เอาเข้าบ้านไปแล้วนะคะ นี่กลางคืน กลางคืนจะมีอย่างนี้นะคะ นี่ จะมีเสียง จะมีเสียงจิ้งหรีดร้อง โอ้ย ดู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  ใบบุญจอมแสบของเรา เห็นจิ้งจกนะคะ อยู่ฝั่งโน้น จิ้งจกอยู่ฝั่งโน้น เขาปีนป่ายเก่งมากเลยนะคะ ใบบุญน่ะ ดูนะคะ เก่งมากเขาอะ อยู่สามใบเถานอนนะคะ สามใบเถานอน กลางคืนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ มีสามใบเถานอนตรงนี้ พ่อใหญ่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหม เห็นพ่อใหญ่ไหม พ่อใหญ่นั่งอยู่นั้น นี่ไงคะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ของเรา เปิดแสงให้ให้จ้าๆหน่อย เห็นพ่อใหญ่ไหมคะ พ่อใหญ่แล้วก็น้องๆอยู่ในกรงนะคะ น้องๆอยู่ในกรงกัน เพราะว่าพ่อใหญ่เกเรนะคะ ปังปัง ปังปังก็กำลังเดินอยู่ในห้องนะคะ มองอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ปังปังแล้วก็ ข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามนั่งอยู่บนโต๊ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะกลางคืนเนาะ มีข้าวหลามนั่งอยู่ เห็นเงาแวบๆๆๆเนี่ยค่ะนะคะข้าวหลามก็เดินอยู่กับปังปังนะคะ ออกมาเล่นกัน กลางคืนจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้ ก็จะเงียบ ได้ยินเสียง จิ้งหรีด ครับครับลูกต้ม ต้มครับ เงียบมากเลยนะคะ เงียบ นี่ประมาณสองทุ่มนะคะ ต่างจังหวัดนี่จะเงียบมากเลยนะคะ เห็นไฟแดงๆนั่นคือคอกวัวนะคะนั่น ไม่ใช่กระสือนะคะนั่นน่ะ ไม่ไม่ใช่ไฟแดงๆไม่ใช่กระสือนะคะ นั่นคือคอกวัวนะคะ ไม่มีกระสือนะคะ เป็นคอกวัว เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าเห็นไฟแดงๆนั่นเป็นอะไรเป็นหัวกระสือถอดหัวมาหรือเปล่านะคะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะ คอกวัว ปันปัน ปันปันเอ้ย ไอ้อ้วนของแม่นี่แหละปันปันคนเดิมออกมาแล้ว ไอ้อ้วนของแม่ลูก เอ้า ทะเลาะกับใบบุญเหรอลูก ใบบุญจะทะเลาะกับปันปัน